สวัสดีครับ จูงกันไปใน Switzerland ชุดนี้เป็นคลิปที่ 3 นะครับ พาเที่ยว
ครับตอนนี้เรา
ทางรถไฟสายมรดกโลกครับ
ลงมาเปลี่ยนขบวนนะครับ มีเวลาแค่ 7 นาที เราต้องรีบเปลี่ยนจากชานชาลาที่ 5 ที่เราลงเมื่อกี้รีบเดินมาที่ชานชาลาที่ 4 มีเวลา 7 นาทีเพื่อจะเดินทางไปที่เมือง Chur ไปขึ้นรถ Bernina Express
ได้เนี่ยมาทางนี้ก็ได้ละ
แล้ว
ลง
ครับตอนนี้อยู่ระหว่างทางที่เราเดินทางจาก Lucern นะฮะไปที่เมือง
ครับนี่คือวิว สองข้างทาง
Chur นะฮะ CHUR เพื่อที่จะไปขึ้นรถ Bernina Express นะฮะเป็นรถไฟสายมรดกโลกนะฮะที่เราจะขึ้นเดินทางกันไปโดยทางรถไฟสายนี้นะครับครับยังไงเดี๋ยวโปรดติดตามดูนะครับผมครับขอบพระคุณครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Chur นะฮะ แล้วก็เรามาที่ gate 10 เพื่อจะรอขึ้น Bernina Express ตอนประมาณ 8:32 นาทีตอนนี้ ครับนี่รถที่เราจะขึ้นมาแล้วฮะ Bernina Express เราจะอยู่ที่ ตู้ที่ 24 ถึง 27 ปากขึ้นเลย เดี๋ยวดูก่อน ครับเดี๋ยวเราก็เตรียมขึ้นรถแล้วนะครับ
ครับทางรถไฟ Bernina Express สายมรดกโลกนะฮะ Switzerland เดินทางจากเมือง Chur ไปทิราโนใกล้กับอิตาลีนะครับ
ตอนนี้เราอยู่บน Bernina Express นะครับก็ตอนนี้ระหว่าง
ครับอันนี้เป็นวิวบรรยากาศสองข้างทางนะฮะที่เรากำลังเดินทางโดย Bernina Express นะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองทิราโนนะฮะเป็นเมืองชายแดนใกล้กับอิตาลีนะฮะแต่เที่ยวนี้ของเราเดินทางไปไม่ถึงนะครับเพื่อเราจะ save เวลาการเดินทางของเราครับ ครับติดตามกันต่อไปครับ
ครับตอนนี้ยังอยู่ใน Bernina Express อยู่อันนี้เป็นวิวสองข้างทาง ของ Bernina Express
ครับในปี 2008 นะครับ องค์การยูเนสโกยกย่องให้เส้นทางสายนี้เป็นสายมรดกโลก จากความสลับซับซ้อน ในการลอดอุโมงค์ถึง 55 อุโมงค์ ข้ามสะพานถึง 196 สะพานเป็นผลงาน masterpiece ของวิศวกรรม
ครับตอนนี้รถไฟก็เพิ่มระดับสูงขึ้นนะฮะเราก็จะเห็น
มีทิวทัศน์เป็นภูเขาสองข้างทางนะฮะ สวยงามมากครับผมครับ
ดีก็ได้โฆษณา
เออภาพมันสวยนะเนี่ยแบบ สวยมากเลยโอ้โหมีสาย
ครับรถไฟ Berina Express นะครับมีตู้โดยสารระบบพาโนรามาหน้าต่างกว้างเป็นพิเศษเพื่อชมวิวได้อย่างเต็มที่ครับ ครับที่จุดสำคัญนะครับบนรถไฟก็จะมีเป็น audio guide นะฮะอธิบายและวิ่งช้าลงให้เราได้ถ่ายรูปกันนะครับ
ครับสองข้างทางของ Bernina Express นะครับสวยงามมาก
รถไฟขบวนนี้ใช้เวลาเดินทาง 4 ชั่วโมง 17 นาที แต่เราเลือกเดินทางเพียงแค่ 2 ชั่วโมง 7 นาทีครับเพื่อ
I put
จะเดินทาง
you and then
ลงที่
I can put you on my YouTube.
Oh, yeah, you can.
Okay. Can say anything.
Yeah, we don't.
<laughs>
No problem.
รถไฟขบวนนี้มีระยะทาง 122 กิโล และเดินทางใช้เวลา 4 ชั่วโมง 17 นาที แต่เราเลือกเดินทางเพียงแค่ 2 ชั่วโมง 7 นาที เพื่อมาลงที่สถานีเบอร์นิน่าเดโวเลซ่าบานฮอฟ
เพื่อขึ้นรถบัสสาย 705 กลับอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ กลับไปยัง Lucern แล้วนะครับ แล้วก็ไปต่อรถไฟอีกเส้นทางหนึ่งครับ ครับอันนี้เป็นป้ายรถบัสเพื่อเราจะมาขึ้นสาย 705 นะฮะเพื่อเดินทางไปขึ้นรถไฟที่เซนต์มอริตนะฮะเดินทางกลับไปยังเมือ่ง
อันนี้เป็น ตารางรถบัสตางๆครับ
Chur นะครับ แล้วก็เดินทางกลับไปยัง
เดี๋ยวเราจะ ไปที่ตัว
ที่ Lucern ครับ
ค่ะได้เวลากลับเซนต์มอริตแล้วค่ะ ตกรถบัสไปประมาณ4 30 นาทีค่ะ
ครับรถมาช้า ก็เลยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนใหม่ครับ อันนี้รถรอสาย 705 นะครับเพิ่งมา จากธรรมดาต้องมาตอน 26 นาที แต่ตอนนี้มา late ไปเกือบใกล้ๆเที่ยง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ครับตอนนี้ยังอยู่ในรถบัสนะฮะเพื่อจะเดินทางไป Lucern ไปแวะที่ Lucern แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินสะพานไม้หน่อย แล้วก็หาอาหารเย็นทานแล้วก็พักผ่อน เพราะพรุ่งนี้เราต้องรีบเดินทางไปอินเทอร์ลาเกน
ครับตอนนี้ถึงที่สถานีรถไฟเซนต์มอริสแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นรถไฟจากเซนต์มอริสนะฮะไปที่สถานีรถไฟ Chur นะครับผมก็ ใช้เวลาอีกประมาณ ไปเกือบ 2 ชั่วโมงครับ
ครับตอนนี้นั่งรถไฟจากเซนต์มอริสไปเมือง Chur นะครับ ก็รู้สึกวิวบรรยากาศ คล้ายๆกับที่เราไปเมือง Bernina Express เหมือนกันเลย
ครับตอนนี้เราอยู่ในระหว่างเดินทางนะฮะจากเซนต์มอริสมาที่สถานีรถไฟ
นี่ครับ
Chur นะครับ ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ก็วิวสองข้างทางจะเหมือนกับตอนที่เรานั่ง Bernina Express มานะครับ แต่เป็นขากลับนี่เรากลับโดย รถไฟ ประจำทางนะครับ ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งครับ ก็สวยงามมากครับผม
Change to the connecting train.
Love you Love you long time. เออเห็นแล้ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
Wird zum Verwirrspiel. Die UNESCO-Welterbestrecke der Rhätischen Bahn ist ein bahntechnisches Meisterwerk. Für einen spannenden Einblick in die Geschichte und den Bau der Rhätischen Bahn empfiehlt sich ein Besuch des Bahnmuseums in Bergün.
Here we are in the most spectacular section of the Albula line. Like a carousel, the train ascends the heights through spiral tunnels and in the process crosses the valley 4 times. The view from the window can be confusing. The UNESCO World Heritage section of the Rhaetian Railway is a masterpiece of railway engineering. To have an exciting glimpse into the history and the construction of the Rhaetian Railway, we recommend you pay a visit to the Railway Museum in Bergün.
นี่เห็นรถไฟแจ๋วเลย เออสวยมาก เออเหมือนกับทำสวนทำไร่อะไรสักอย่าง
สวนอะไรไม่รู้สวยเลย
เออ แปลกดีนะ เหมือนข้าวโพดด้วยป่ะ
เหมือนข้าวอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ครับที่ถ่าย ห้องน้ำ ในรถไฟมาให้ดูนะครับ ที่ Switzerland นี่จะ เข้าห้องน้ำฟรีได้ที่บนรถไฟแล้วก็ที่สถานีรถไฟ ถ้านอกนั้นต้องเสียเงินนะฮะหรือไม่นั้นเราต้องขอเข้าฟรีที่ร้านอาหารที่เราไปทานนะครับ อันนี้นะฮะคือภายใน ห้องน้ำนะครับถ่ายมาให้ชมกันครับ นี้ห้องน้ำบนรถไฟนะฮะจะเขียนว่า WC นะครับ จะอยู่ใกล้กับ ตรงประตูทางขึ้นลง
Ein. Das Zugteam bittet alle Fahrgäste auszusteigen und verabschiedet sich von ihnen. Ladies and gentlemen, we are arriving at Chur. All passengers are kindly requested to leave the train. Goodbye from the train crew and thank you for traveling with us.
ครับตอนนี้เราก็จะถึงสถานีครัวแล้วครับ เราก็เตรียมตัวลงไปเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งครับ เพื่อจะเดินทางกลับไปสู่ Lucern ครับตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างทางเดินทางกลับไปที่ Lucern ครับตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างทางเดินทางกลับไปที่ Lucern ครับตอนนี้เรามาเปลี่ยนรถไฟที่ทาลวีนะ เราจะต้องรอรถอีกประมาณ 5 นาที เราต้องรีบมาขึ้นที่ชานชาลาที่ 4 เมื่อกี้เราลงที่ 5 นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรถเราจะมาอีก 5 นาที 4:45 IR 75 ก็จะมุ่งสู่ Lucern นะฮะ เราก็จะไปถึง Lucern อีกครึ่งชั่วโมง ครับตอนนี้เรามาถึงที่ Lucern แล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้เรามาถ่ายสะพานไม้ที่เป็นสะพานเก่าแก่และเป็นเอกลักษณ์ของที่ Lucern นะครับ ครับตอนนี้อยู่ที่หน้าสะพานไม้นะครับ เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 3 นะครับ ใช้ชื่อคลิปจูงกันไปนะครับ Chef Charlie พากินพาเที่ยวใน Switzerland ครับ เดี๋ยวยังไงก็พรุ่งนี้เราจะไปอินเทอร์ลาเกนเป็นคลิปที่ 4 ก็คลิปที่ 3 นี่ก็ขอจบด้วยที่สะพานไม้ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายข้างในให้ชมกันครับ คุณหันมาหน่อยครับ ครับมีเป็ดกับนกนางนวลเยอะเลยนะครับ ครับตอนนี้เราจะเดินเข้าไปชมสะพานไม้กันนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นสัญลักษณ์ถ้าใครมา Lucern เราจะต้องมาที่นี่นะครับนั้นมาไม่ถึงนะครับ ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายด้านในให้ชมกันครับ ครับที่รอบสะพานก็ประดับด้วยเป็น ดอกไม้ประดับนะฮะสีสันสวยงามนะครับ คนตอนนี้วันอาทิตย์แต่คนก็ยังมากันเยอะอยู่ครับ
Let's see, let me look back at
มีนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยนะครับ อันนี้ที่สะพานก็จะมีประวัติต่างๆนะครับ ครับอันนี้ภายในสะพานนะครับก็จะมีเป็นภาพ ประวัติต่างๆนะครับ
Beer भी फ्रेंड्स है ना, वहाँ पे क्राफ्ट बियर है।
ตรงนี้ก็คนเยอะนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะฮะรู้สึกจะร้านค้าแต่วันนี้จะปิดกัน3 ทุ่ม ดูอะไรครับ นี่นะครับสะพานไม้ก็อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟ ถ้าลงมาก็มาสามารถเดินเที่ยวได้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมมา เดินเที่ยว ชมก่อนเข้าที่พักสำหรับในคลิปที่ 3 วันนี้นะครับที่ Lucern เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเดินทาง จาก Lucern ไปอินเทอร์ลาเกนครับ
Hello, if you like to show. Thank you so much.
ดูที่เขาโชว์อะไร อันนี้เขามีโชว์ ไป ครับวันนี้วันอาทิตย์ก็ถือว่าคนเยอะนะครับ แต่ร้านช้อปปิ้งจะปิดเร็วขึ้น อันนี้เราเดินทาง จากสถานี รถไฟนะมาที่สะพานไม้ Lucern แล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่โรงแรมเรา เพื่อพักผ่อนเพราะพรุ่งนี้เราก็ต้องออกตั้งแต่6 โมงเช้า ถ้ามีเวลามากกว่านี้คงได้ไปนั่งเรือนะครับ แต่เอาไว้โอกาสหน้าครับ ปีหน้าอาจจะได้กลับมาใหม่
ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ พบกันใหม่ EP 4 ครับสวัสดี